สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SAMONSEI กันนะครับ วันนี้นะต่อเนื่องกันจากคลิปที่แล้วนะผมทำคลิปแยกใบคลิปแยกคลิปนี้นะครับเป็นการรีวิวตัวกระเป๋า City Keepall นั่นเองนะครับก็จะเป็น keepall ใบเล็ก กว่าใบ 45 ที่ผมทำรีวิวในส่วนไปในคลิปที่แล้วนะครับ ก็ใบนี้นะครับเป็นใบจิ๋วนะครับ เรียกเป็น keepall เหมือนกันนะครับถ้าแตกต่างอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มกันเลยนะฮะ ครับสำหรับ keepall ใบนี้นะครับ ก็ความยาวนะครับ ยาว 27 เซนนะครับ กว้างนะครับ กว้างอยู่ที่ 17โทษทีกว้างอยู่ที่ 13 แล้วก็สูงที่ 17 เซนนะครับ ก่อนหน้านี้ที่บอกไปนะครับว่าใช้ใบใหญ่นะครับ เหมาะกับตัว daily use ก็จริงนะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วยังคิดว่ายังต้องการใบเล็กกระจิ๋วหลิวที่ต้องการพกพาอยู่นะครับ ก่อนหน้านี้เชื่อไหมว่าก่อนหน้านี้ผมหารุ่นหรือว่าแบรนด์อะไรก็ตามที่เป็นกระเป๋าใบเล็กพกติดตัวเนี่ยมาเยอะนะครับ ใช้มาก็เยอะอย่างเช่น Gucci Belt Bag ที่ผมทำรีวิวไปครับตอนนี้ขายไปแล้วนะครับ ตัว Ferragamo ที่เป็น Belt Bag ก็ขายไปแล้วนะครับ เนื่องจากว่า กระเป๋าคาดอกส่วนตัวเราคิดว่าไม่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ตัวเอง เนื่องจากว่าไม่ชอบอะไรที่มันรั้งอยู่ข้างหน้า แล้วมันทำให้หายใจลำบากอึดอัดนะครับ เลยมองเป็นทรง messenger คือกระเป๋าสายยาวที่คาดดีกว่า แต่ว่าเป็นสายคาดสั้นๆนะครับ ไม่ได้ยาวมากเกินไปนะครับ แล้วก็ส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่พกของจุกจิกเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกๆอย่างหลายๆอย่างรวมกันแบบ 7-8 อย่างได้นะครับ ถ้าเกิดใช้เป็นกระเป๋าคาดอกแบบเมื่อกี้ไปนะครับ มันใส่ไม่พอนะครับ แล้วก็ limit ได้มากนะครับ แล้วก็ด้วยโชคฟ้าประทานบังเอิญครับ ใบนี้นะครับเป็นเพิ่งจะเป็น product ใหม่ของ LV นะครับ ก็บังเอิญ search ไปเจอนะครับ แล้วก็ด้วยรูปทรงเขาเนี่ยมันมีปริมาตรความจุ อยู่ปริมาณหนึ่งนะครับ ก็เลยเอาวะใบเนี้ยต้องซื้อนะครับ เพราะว่ามันเหมาะกับตัวเองหมดสุดแล้วแหละ แต่ขัดใจอยู่นิดหน่อยตรงที่ว่าผมไม่ค่อยชอบที่เป็นลาย monogram มากนักนะครับ แต่ว่า ในส่วนของ choice แล้วเนี่ยไม่มีตัวเลือกเยอะมากนะครับ ถ้าเป็นวัสดุที่เป็น canvas นะครับ จะเป็นแค่ลายนี้ลายเดียวนะครับ แล้วก็ อย่างอื่นก็จะเป็นลายอื่นซึ่งมันแหวกแนวผมไปเลยนะครับนอกนั้นก็จะเป็นหนังราคาก็จะแพงไปอีกนะครับ ซึ่งใบเล็กเนี่ยแพงกว่าใบใหญ่ตัว keepall 45 นั่นอีกนะครับ ผมก็งงมากเลยครับ แต่ตอนนี้พอที่จะเข้าใจเหตุผลได้รับบ้างแล้วแหละว่าทำไมมันถึงราคาสูงกว่านะครับ ก็สำหรับใบนี้นะครับ ตัวเป็น canvas นะครับ ส่วนตัวเราไม่อยากที่จะพก น้ำหนักอะไรค่อนข้างเยอะนะครับ เนื่องจากว่า ไม่อยากรับภาระอะไรละของที่พกก็เยอะแล้วนะครับฉะนั้นกระเป๋าก็จะทำการลดน้ำหนักให้มากที่สุดนะครับ ก็เลยจะต้องเลือกเป็นตัว canvas ไปนะครับ สาเหตุที่มันแพงกว่ากระเป๋าใบใหญ่นะครับ ส่วนตัวคิดว่า1นะครับ อันนี้ถาม USA มาเขาบอกว่า กระเป๋าใบเล็กเนี่ยทำยากกว่าใบใหญ่ อาจจะเข้าใจว่าในด้านของมุมในด้านของการเย็บต่างๆนะครับมันเล็กการเข้าถึงมันยากนะทำให้อาจจะต้องใช้ man out ที่สูงกว่านะครับ รวมไปถึงแล้วเนี่ยผมเข้าใจว่าอย่างเห็นกล่องนะครับเวลาซื้อมาเนี่ยอย่างด้านหลังนะเป็นกล่อง keepall ที่เป็นอันใหญ่มันเป็นทรงแบนนะเข้าใจว่าเวลามันขนส่งทางเครื่องบินมาแล้วเนี่ยค่าพื้นที่ของตรงเนี้ยถ้าเป็นทรง keepall มันสามารถที่จะทำแบนลงมาได้ แล้วก็ ในหนึ่งส่วนมันสามารถที่จะ contain หลาย ๆ กล่องได้ แต่ถ้าสำหรับใบเนี้ย พอดีผมไม่ได้เอากล่องมาให้ดูนะครับมันจะเป็นกล่องบิด คือกระเป๋าตัวนี้มันไม่สามารถที่จะทำบีบหรือแบนได้นะครับฉะนั้นพื้นที่ของกล่องมันจะค่อนข้างใหญ่กว่าตัว keepall ใบใหญ่นั้นมากนะครับทำให้ผมเข้าใจว่าเวลาเราขนส่งแล้วเนี่ยมันเปลืองพื้นที่ในการขนส่งค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยมันสูงขึ้นนี่เข้าใจคิดเอาเองนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับโอเค กลับมาที่กระเป๋านะครับ ใบนี้นะครับราคา 7,500 บาทนะครับ ถ้าเทียบกับ LV ที่ keepall 45 ที่ผมรีวิวไปณ เวลาปัจจุบันนะครับตอนนั้น 73,000 บาท จะเห็นว่าต่างแค่ 2,500 บาทเอง แต่ว่าตัวนั้นใบใหญ่กว่าเยอะนะครับ อันนี้ยังใบ กระจิ๋วหลิวแค่นี้เองนะครับ สามารถเอาเนี้ยไปใส่ได้นะครับใน keepall นะครับ นี่อันนี้คือ keepall นะครับ ผมจะเทียบให้ดูเลย keepall 45 กับ City keepall นะครับ ก็ขนาดประมาณ 1 2 3 ประมาณ 3 3 3 ใส่นี้ได้ 3 ใบนะครับข้างใน มาเริ่มมันที่ใบนี้นะด้านนอกนะเป็นวัสดุ monogram canvas นะครับจริงแล้วส่วนตัวชอบ Damier graphite มากกว่า แต่ว่ามันเลือกไม่ได้นะครับ ก็จำใจเป็น canvas แล้วกันนะครับ เพราะว่าส่วนตัวไม่ค่อยชอบที่เป็นโลโก้เยอะแต่ก็คิดว่าโอเค ถือว่าไม่ซ้ำกันนะครับ ก็เป็นทางเลือกนะครับ ด้านหน้านะครับ เฉพาะด้านหน้าแล้วก็ด้านก้นกระเป๋าแล้วก็ด้านข้างเนี่ย เป็น monogram canvas หมดเลยนะครับ อันนี้นะครับ เนื่องจากว่าเขาใช้ canvas คนละใบด้วยอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เปลืองในส่วนของวัสดุนะครับ เนื่องจากว่ามันจะมีรอยต่อที่ก้นกระเป๋าแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ด้านหน้าหรือว่าด้านหลังอย่างเงี้ยครับ เราจะเห็นว่าเป็นแนว LV ด้านตั้งเหมือนกันนะครับ ไม่ได้เป็นแนวแบบกลับหัว ถ้าเราใช้เป็น วัสดุเดียวกันเนี่ย ด้านนี้มันจะกลับหัวใช่ไหมครับ อันนี้เขาจงใจให้มัน มีคุณภาพที่สูงขึ้นนะครับ ก็คือว่าใช้เป็น2ผืนนะครับ แล้วก็ตั้งนี้ทำให้ LV มันไม่กลับหัวนะครับ ด้านข้างนะครับจะเป็น reverse monogram นะครับ ก็คือว่าจะใช้สีพวกนี้สีเทาที่เป็น LV พวกนี้มาเป็น background แล้วก็สีดำเป็นแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะครับ เป็นได้ถึง2ลายเลย แล้วก็ ถือว่าเป็นการสะสมของ LV ที่ได้ไปทั้ง2ถึง2อย่างนะครับ อื่นๆนะครับก็จะเหมือนตัวใบใหญ่ 45 นะครับ ก็จะเป็นการ strap หนังแท้รอบทั้งหมดนะครับ พร้อมกับตัว tag อันนี้ก็จะเป็น reverse monogram มาให้แบบนี้นะพร้อมกับห่วงกระเป๋าตรงนี้นะครับ อันนี้ถ้าเป็นวัสดุอันนี้จะทำจาก canvas นะครับ ไม่สามารถที่จะทำ hot stamping ได้นะครับ เนื่องจากว่าไม่ใช่หนัง ฉะนั้นการ hot stamp ไปทาง SCA บอกว่าจะทำให้มันไหม้ได้นะครับ ก็คิดว่ามันอาจจะเป็นละลายแล้วก็ไม่สวยได้ครับ ตรงนี้ก็เลยไม่ได้ hot stamping ไปนะครับ ก็สำหรับ quality ของใบนี้นะครับอ่ะเรามาดูกันก่อนที่ด้านข้างครับ อันนี้ก็จะเป็นการ strap โดยใช้เป็น canvas เหมือนกันนะครับ สองด้านเหมือนกันนะครับ ด้านบนนะครับก็จะเป็นซิปโดยรอบนะครับ ตัวหัวซิปเนี่ยจะบอกว่ามันมีความ shiny มากกว่าตัว Keepall แล้วก็ใหญ่กว่า Keepall อีก ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม Keepall ไม่ทำ45ไม่ทำให้มันใหญ่แบบนี้นะเนื่องจากว่ามันใช้น้ำหนักในการรูดมากกว่า น่าจะทำให้มันแบบใหญ่ๆทนๆอย่างนี้นะครับ วัสดุในการรูดนะครับ มันก็จะเป็นรอบอย่างนี้นะครับ ทั้งแนวตั้งขึ้นมานิดนึงนะครับ เปิดขึ้นมานิดนึงแบบนี้นะฮะ แล้วก็ ตรงด้านบนตรงนี้ทำให้เวลาเรารูดออกมาแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะเปิดออกมาได้ทั้งหมด แล้วก็หยิบของมาได้สะดวกนะแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ ก็เรียกว่าได้เป็นแบบทรง Keepall เลย แต่ว่าไม่มีหูหิ้วมาให้นะ เนื่องจากเป็นใบเล็ก ถ้ามีหูหิ้วมาให้มันจะเป็นรุ่น keepall xs นะครับ อันนั้นมันจะเล็กกว่านี้นะครับ ซึ่งไปลองแล้วก็คิดว่าแบบ มันไม่เข้ากับตัวเอง SA ก็บอกว่ามันไม่เหมาะ เพราะว่าสะพายไปแล้วแบบกระเป๋ามันเล็กแล้วมันกระดกขึ้นมาอะไรเงี้ยนะฮะ โอเคนะครับ มาที่ด้านในนะครับ ด้านนอกจบไปแล้วนะครับ ด้านในนะครับ ก็จะมีพร้อมกับ กระเป๋าเล็กอันนึงนะครับ แล้วก็มีหนังนะครับ แล้วก็ ระบุ โอ้ยกระเป๋ามันเล็ก มันไม่ค่อยเห็นนะครับ อย่างนี้นะอ่ะเป็นว่าเมื่อเขียนว่า Louis Vuitton นะครับ ปารีสแล้วก็ Made in France นะครับ แล้วก็เป็นช่องปริมาตรอย่างนี้นะฮะก็จะเป็นบุด้วยผ้าข้างในนะครับ เปล่าๆสีดำแบบนี้นะฮะ ก็จะบอกว่าถึงใบเล็กแต่ว่าจุ นะครับ เจ๋งจริงนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่ามันใส่อะไรได้บ้างนะครับ ตัวนี้นะฮะก็ ด้านในเป็นอย่างนั้น แล้วก็ส่วนด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นสายแบบตัว hook เนี่ยจะเหมือนกับตัว Keepall รุ่นใหญ่เลยนะครับ ก็มีความคงทนนะครับ ถึงว่า load มันจะรับไม่ต้อง เท่ากับใบใหญ่นะแต่ก็ทำ hook ออกมาได้ดู luxury แล้วก็คงทนดีครับสำหรับสายสะพายเองนะครับ จะเป็นผ้านะครับรุ่นนี้ไม่ได้เป็นหนังเหมือนตัวใหญ่นะครับ แล้วก็จะมีเขียนคำว่า Louis Vuitton นะครับ อันนี้แหละจริงผมก็ไม่ค่อยชอบอะไรที่เขียนคำว่า LV เอ้คำว่า Louis Vuitton อะไรไว้ ไม่ค่อยชอบโลโก้ใหญ่ๆ แต่ว่า มันก็ไม่ได้แบบเด่นหรือว่าเป็นสีขาวอะไรเห็นชัดก็เลย ที่จะ trade off แล้วก็ยอมรับได้นะครับ ก็คือมันก็ไม่ได้แบบ เด่นเกินไปก็ถือว่าโอเคนะครับ สามารถปรับระดับสายได้ แบบเป็นรูดๆอย่างนี้ไม่ได้เป็นตัวเจาะรูแบบตัวรุ่นพี่นะครับ ก็สามารถที่จะมีอิสระในการปรับมากกว่านั่นเองนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เพื่อนๆหลายๆคนที่สนใจในใบนี้ เนื่องจากว่าเป็น2เขาเรียกว่าอะไรวัสดุข้างนอกมันเป็น2ใบในการต่อกันแบบนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าในเรื่องของคุณภาพของหลุยที่มันตกลงเนี่ย ใบใหม่ๆแบบนี้เริ่มเจอแล้วนะ คือใบนี้ผมซื้อมาตอนที่ซื้อเนี่ยเขาก็มีอีกใบหนึ่งให้ผมเปรียบเทียบผมซื้อที่ไอคอนสยามนะครับปรากฏว่ารอยต่อ monogram ตรงนี้เบี้ยวหนักอันนี้ก็อาจจะเห็นว่าเบี้ยวนิดนึงนะครับแต่ว่าใบอื่นๆเนี่ยเบี้ยวคือแบบเหยินแบบ ขยับมาเลยอ่ะเยอะอ่ะแบบเห็นได้ชัดอ่ะซึ่งใบนี้จะเห็นได้ว่ามันต่อค่อนข้างที่จะ smooth ระหว่าง2แผ่นอะไรเงี้ยอันนี้คือ smooth มากที่สุดแล้วนะครับแล้วก็แต่ปัญหาที่ผมเจออย่างหนึ่งของใบนี้ก็คือว่า ตรงตะเข็บขอบๆอะครับถ้าเป็นตัว keepall ใบใหญ่อะมันจะเป็นการเย็บข้างในแล้วก็แบบใช้เป็นคล้ายๆแบบวัสดุอันหนึ่งอะเดินตามมาแต่ถ้าเป็น City Keepall ก็จะเป็นเย็บนอกแบบนี้ครับแล้วก็เป็น เดินตะเข็บได้แต่เชื่อไหม คือวันนั้นซื้อมาแต่ผมก็ไม่ได้ดูมากนักนะครับปรากฏว่าด้ายมันยุ่ยคือมันไม่ได้ลุ่ยแบบเป็นเศษขึ้นมาแบบมันจะรันออกมันไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่า ด้ายมันเป็นขนๆน่ะ แบบฟูๆขึ้นมาครับแล้วก็แบบ คือผมก็แบบติดใจนะ เพราะว่าด้านอื่นมันเรียบหมดเลยแต่ด้านหนึ่งเวลาเรามองเนี่ยมันจะเป็นแบบ ขนมันฟูๆอันนี้ผมใช้กรรไกรตัดหนังอะกรรไกรตัดเล็บอะครับค่อยๆเล็มออกคือแบบถ้าเล็มผิดเดี๋ยวไปตัดได้เนี่ยวุ่นวายเลยอันนี้เรื่องใหญ่ก็คือค่อยๆเล็มจนมันไม่มีแบบพวกขนที่มันขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วอะ คือผมก็ค่อนข้างผิดหวังนะเพราะกระเป๋าใบนี้มันต้อง 70,000 แล้วก็ ทุกอย่างดีหมดนะครับพยายามเลือก คือผมก็เลยวันนั้นก็คือแบบกลับเข้าไปที่ช็อปแต่ว่าไปที่ Emporium พอดีว่าบ้านอยู่ใกล้ Emporium มากกว่าที่ไอคอนสยาม ก็เลยจะไปถาม SA ว่าจริงๆลึกๆอะอยากเปลี่ยนใบใหม่นะเพราะว่าแบบ เพิ่งซื้อมาได้ไม่ถึงอาทิตย์ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยกลับไปถาม แต่เข้าใจว่าไม่รู้ว่า SA บริการไม่ค่อยดีเลยนะที่พารากอนเป็นผู้ชายนะครับ คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ซื้อกับเขาด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเขาบอกว่า ถ้าลูกค้าไม่ชอบลูกค้าก็ไม่ต้องรับไป คือผมได้ยินคำนี้คำแรกมาก็แบบ อึ้งอะว่าแบบ แล้วยูมีช้อยให้เราเลือกเยอะมากนะหรอเดี๋ยวนี้ LV ของหายากมาก บางทีไปเหลือแค่ชิ้นอะไรอย่างเงี้ยคือก็ไม่รู้เหมือนกันมันเราจะไปเปรียบเทียบกับอะไร แล้วยิ่งถ้าเราสั่งออนไลน์มันฟลุกได้ใบไหนมาไม่ต้องรอเป็นเดือนเราก็จะ return ของก็จะรับอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการซื้อที่ offline store คือแบบดีที่สุดอ่ะคือเราได้เห็นของจริงก่อนซื้อซึ่ง จะบอกว่า ไอ้ตรงเนี้ยที่เราเห็นนะเยอะๆอ่ะคือมันเห็นชัดไงไอ้พวกรอยขุยได้อะไรเงี้ยมันต้องมองเห็นอันนี้คือกลับมาบ้านเราเพิ่งเห็นอะไรเงี้ยก็เลยแบบกลับไปถามแล้ว SA อย่างตอบมาอันนึงที่อึ้งก็คือว่าที่บอกว่าถ้าลูกค้าไม่ชอบก็ไม่ต้องรับไปคือผมก็แบบ อ้าวคือเพิ่งมาเห็นนะวันนั้นมันแบบมันเป็นลายเล็กๆอ่ะ ซึ่งอยู่ก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไรก็เลยคิดว่าไม่ได้คาดโอเคไม่คาดหวังจะเปลี่ยนใบใหม่แต่คาดหวังว่าเราจะแนะนำอะไรให้บ้างก็เลยบอกว่าถ้างั้นทางร้านพอจะมี after service หรือว่าในการแบบ ตัดพวกขุยได้นั้นไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็บอกว่า ทางร้านไม่มี material หรือไม่มีอุปกรณ์ในการ trim ขนได้เลยผมก็แบบ ฮะ ขนาดผมไปซื้อ Burberry อ่ะเขายังมี แบรนด์ที่มันแบบอาจจะแบบไม่ได้ luxury มากเท่าหลุย LV เขายังมีอ่ะทำไม you ไม่ทำผมก็คิดว่าเขาน่าจะโกหกว่าแบบ ทำไม ถึงต้องโกหกว่าไม่เคยไม่มีอุปกรณ์ซ่อมแซมพวกนี้ผมว่าไอ้เล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยผมว่าที่ช็อปมีเยอะแหละแต่ผมเข้าใจว่าผมไม่ได้ซื้อที่นั่นเขาเลยไม่ service ให้นะครับ ก่อนหน้านี้ keepall ที่ผมซื้อไปที่ Emporium ที่เคยนั่นนะฮะมันมีปัญหาเรื่อง กาวยางคิดว่าทุกคนที่ซื้อ LV จะต้องเจออยู่แล้วนะครับมันลอกตอนนั้นผมไม่เคยใช้ LV เลยไม่รู้ว่าคืออะไรผมนึกกระเป๋าหนังมันขาดก็เลยให้ซึ่งเขายังบอกว่า สามารถที่จะเอาเข้าไปหลังร้านเดี๋ยวไปแก้ไขมาให้นะครับเพราะทำได้นั่นเพราะว่าผมซื้อที่ Emporium ไง แต่ใบเนี้ยไม่ได้ซื้อที่ Emporium เขาก็ทรงๆว่าเหมือนจะไล่กลับไปที่ไอคอนสยามซึ่งผมก็ไลน์ไปถาม SA ว่ามันพอซ่อมได้ไหมแต่ SA เขาไม่ตอบมาซึ่งผมก็เป็นคนที่แบบถ้าเจอปัญหาอะไรพวกนี้จุกจิกอ่ะอยากจะแก้เดี่ยวนั้นเลยอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าโอเคไม่หวังอะไรละหวังตัวเองนี่แหละก็เลยเอากรรไกรตัดหนังมาเล็มนะครับก็ค่อยๆเล็มจนตอนนี้แทบจะไม่เหลือแล้วนะครับอาจจะเหลือบางเส้นแต่ก็คือไม่ตัดมากกลัวบอกว่ามันแบบจะไปทำให้ด้ายรันแล้วก็จะเสียหายมากกว่านี้นะครับถ้าดูเผินๆตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก้อนนี้จะเป็นฝากข้อคิดให้กับเพื่อนๆดูในส่วนของการซื้อบ้างนะครับซึ่ง LV ใบใหญ่ๆพวกนี้ผมว่านะ quality อ่ะ น่าจะ ตรงนี้แหละอาจจะเป็นข้อบกพร่องของรุ่นใหม่ๆนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพวกขอบต่างๆอะไรเงี้ยครับบางทีทุกคนจะเห็นว่ามันเป็นขอบกาวออกมาเนี่ยยิ่งเฉพาะหลักแถบเนี่ย ไม่แน่ใจในนี้เห็นป่ะนะครับเนี่ยมันจะเป็นแบบขอบมันจะเป็นแบบ เหมือนอะไรลุยๆแต่จริงแล้วหนังมันไม่ได้ลุยนะแต่มันจะเป็นขอบยางกาวยางอะไรเงี้ยมันต้องลอกมันลอกๆออกมา คือมันเป็น อย่างนี้อยู่แล้วตัว keepall ใหญ่ก็มีแต่ว่าไม่มากเท่าตัวใบเล็กใบเล็กนี่มีเยอะวิธีแก้ไขเขาบอกให้เอายางลบครับด้านสะอาดที่สะอาดเลยนะมาถูถูถูแล้วก็ มันจะหลุดไปเอง แต่อย่าใช้มือดึง ซึ่งที่ผ่านมาผมก็ใช้มือดึงไปค่อนข้างเยอะแล้ว แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ ไม่ได้เสียหาย สีไม่ได้ลอกหนังไม่ได้หลุดอะไร ก็ พอผ่านไปได้นะครับ โอเค พูดถึงเรื่องของ quality แล้วกลับมาที่ตัวกระเป๋าบ้างนะครับ เวลาเราใช้อ่ะ เนื่องจากว่ามันตัวเนี้ยมันจะ ในด้านของขอบของหนังอ่ะ คนจะเห็นว่ามันตัดเปลือยอย่างเงี้ย ไม่เหมือนตัวรุ่นพี่อย่าง Keepall นะครับ เทียบให้ดู Keepall ครับ ข้างๆเห็นไหม ในด้านของหนังนะครับ มันจะเป็นการเดินเส้นด้านหนึ่งแล้วก็เย็บด้านใน เพราะฉะนั้น ขอบกระเป๋าเนี่ยมันจะเก็บด้านใน แต่ด้านเนี้ยถ้าของใบเล็กอะครับ มันจะ เป็นหนังเปื่อยๆอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเวลาเดินไปต่างๆก็ตาม การกระแทกอะไรเนี่ย ต้องระวังมากๆนะครับ ไม่ พยายามอย่าให้ไปโดนอะไร ผมคิดว่าไอ้ตัวหนังพวกนี้มันน่าจะเซนซิทีฟอยู่ ถ้ามันไปชนแล้วมันเปิดเนี่ย น่าจะทำให้หนังมันเสียหายได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันก็มีทำบ้าง โดนบ้าง แต่ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนมากก็จะชนกับตัวนี่แหละ โดนเสื้อโดนอะไร แต่มันก็ไม่ได้ปริ ไม่ได้แบบเลอะ หรือว่า เสียหายแต่อย่างใดนะครับ ไอ้ตรงที่ขอบมุมอะไรเงี้ย ก็ยังไม่กระจาย ซึ่งยอมรับในคุณภาพของ ตัว Canvas ของแบรนด์ LV ได้ว่าทนมากๆนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดก็ง่ายนะครับ อะไรหกก็แค่เช็ดแค่นั้นเอง ยกเว้นว่าบริเวณหนังอาจจะต้องดูแลหน่อย แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขนาดซีเวียว่าแบบจะต้องแบบหงุดหงิดอะไรขนาดนั้นนะฮะ ด้านในนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใส่พวกกระป๋องกระเป๋าเล็กๆ ซองทิชชู่อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ เดี๋ยวจะทำ what fits in City Keepall ให้ดูนะครับว่ามันสามารถใส่อะไรได้บ้างในใบจิ๋วควรจะเห็นว่าใบเท่านี้ครับ แล้วก็ด้วยนิสัยส่วนตัวที่ถือของเยอะนะครับทำให้ ต้องพกเยอะมากๆนะครับ แรกนะครับก็คือว่า เป็นกระเป๋าสตางค์นะครับ ใส่ไปเลยที่เป็นตัว AirPods Pro นะครับ ใส่ไป ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว Key Holder นี้นะครับ ก็ใส่เข้าไป จะต้องจัดระเบียบนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ Card Holder นะครับ ใส่เข้าไป Card Holder อีกอันนึงนะครับ ใส่เข้าไป อันนี้ถุงผ้านะครับของวัตเทรุของแบรนด์จากญี่ปุ่น อันนี้สามารถซื้อได้ที่ Loft นะครับ ก็ใส่ลงไปในช่องเล็กๆนะครับ ซองทิชชู่นะครับ ใส่เข้าไป ปากกานะครับ น้ำหอมนะฮะของ Tom Ford นะครับ สามารถใส่ได้ ไม่ต้องกังวลเลยเพราะว่า มันจุแล้วก็อันนี้เป็น กระเป๋าเล็กๆนะครับ อีกหนึ่งใบ แล้วก็กระเป๋าใส่เครื่องสำอางนะครับ ใส่ได้อีกหนึ่งใบ ต่อจากนั้นนะครับ ก็เป็นซับมันนะครับ อันนี้เป็นของชิเซโดนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นี่ของแถม <laughs> ก็ใส่เข้าไป เนี่ยจุมากครับ เนี่ยทุกวันในชีวิตประจำวันก็จะพกประมาณเท่านี้อ่ะแล้วก็ตัว key pouch ตัวนี้ไว้ใส่เศษเหรียญนะครับ ก็ใส่เข้าไป ปิดท้ายด้วยแว่นตานี้ของ อีฟแซงลอแรงนะครับ ใส่เข้าไป เนี่ยจบละอ่ะยาดมเล็กๆนะครับ ใส่เข้าไป ลิปมันนะครับ ใส่เข้าไป ปิดปึ๊บ ปิดได้ นี่เป็นแบบนี้นะครับ ใส่ได้หมดเลยเต็มปริมาตรนะครับ เดี๋ยวจะสะพายให้ดูสะพายด้านข้างนะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ อันนี้ผมปรับระดับสายประมาณใกล้เคียงกับตัว keepall ใบใหญ่นะครับ เพราะว่าส่วนตัวแล้วเวลาสะพายเฉียงเนี่ย ไม่อยากให้มัน ยาวเกินไป ก็จะอยู่ประมาณนี้ สวยงามนะครับ ก็ ดูกระทัดรัดนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่เล็กนะฮะ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวสูง 181 เซนติเมตรนะครับ ก็ จะอยู่ประมาณเท่านี้นะครับ พกพาง่าย เป็นแบบนี้ ก็สำหรับลายตัว monogram canvas ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่าเป็นสีดำมันก็ไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่ ก็ถือว่าชอบนะครับ ไม่ได้เด่นเกินไป สายเองก็ไม่ได้เห็นคำว่า Louis Vuitton มากเกินไปนะครับ ด้านข้างนี้ ส่วนตัวแล้วเป็นใบที่ออกแบบมาได้ตรงเวลาพอดี เพราะว่า กำลังมองหาใบเล็กๆแบบนี้ แล้วก็ LV เขาก็เพิ่ง ที่จะ launch product นี้ออกมา ก็เลย รีบซื้อเลย ถึงจะราคาสูงหน่อย แต่ก็ใช้งานเราไม่ต้องไปหาใบอื่นเลย แล้วก็ เหมาะกับตัวเองมากๆนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆใครที่สนใจนะครับ ก็ลองดูในเว็บไซต์ของ Louis Vuitton ก่อนว่า มี available ที่ สาขาไหนนะครับ แล้วเราก็ไปลองก่อนนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงนะครับ SA เขาไม่ว่าอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะที่ไอคอนสยามบริการดีนะครับ ก็ลองไปเลือกดูกันได้นะครับ เผื่อใครๆที่ชอบก็ลองดูนะ ผมว่าเป็นกระเป๋าใบเล็กที่ ตอบโจทย์ในการใช้ไลฟ์สไตล์ไปเที่ยวใกล้ๆนะครับ ไม่ต้องจุอะไรมากนักนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกันมานะครับ ก็เดี๋ยวไว้ว่างๆก็จะทำคลิปมาอีกนะครับ ก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ รวมถึงเข็มขัด รองเท้าอะไรยังไม่เคยทำเลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ